ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ 2023 แฟนตาซีพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่กลับมาแล้ว มีรางวัลแจกกันทุกสัปดาห์ที่ Fanpage Facebook ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ชูเสื้อแล้วครับร็อบโฮลดิ้งอำลาอาร์เซนอลย้ายซบคริสตัลพาเลส ประกาศหลังชาวอังกฤษปิดฉาก 7 ปีกับเดอะกันเนอร์สเมื่อตัดสินใจย้ายร่วมทัพดิอีเกิลส์คริสตัลพาเลสประกาศคว้าตัวร็อบโฮลดิ้งกองหลังจากอาร์เซนอลมาเสริมทัพโดยเซ็นสัญญาเป็นเวลา 3 ปี แนวรับชาวอังกฤษอยู่กับอาร์เซนอลมาตั้งแต่ปี 2016 ลงสนามไปทั้งสิ้น 162 นัด ยิงไป 5 ประตู คว้าแชมป์ FA คัพ 2 สมัย คอมมูนิตี้ชิลด์ 3 สมัยนะครับขณะนั้นในช่วงหลังเขาตกเป็นตัวสำรองอย่างถาวรของทีมปืนใหญ่จนสุดท้ายเจ้าตัวตัดสินใจปิดฉาก 7 ปีในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมด้วยการเลือกย้ายร่วมทัพปราสาทเรือนแก้ว ฉูสละครับทางการบาร์เซโลนาประกาศยืมชูอาเฟลิกซ์จากแอตเลติโกมาดริด ชูอาเฟลิกซ์เปิดตัวกับบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยหลังย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดด้วยสัญญาแบบยืมตัวบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากศึกลาลิกาสเปนประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวชูอาเฟลิกซ์กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของแอตเลติโกมาดริดมาใช้งานเป็นเวลา1ฤดูกาลเฟลิกซ์จะลงเล่นให้กับบาร์ซ่าภายใต้สัญญายืมตัวจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนปี 2014 โดยดีลนี้บาร์เซโลนาไม่มีออปชั่นซื้อขาดดาวเตะจอมเทคนิคในวัย 23 ปีแต่อย่างใดถือเป็นความฝันที่กลายเป็นจริงสำหรับเฟลิกซ์เพราะเจ้าตัวฝันจะเล่นให้กับบาร์เซโลนามาตั้งแต่เด็กหลังจากเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะครับ ฉูสละครับทางการเปเชทุ่มคว้าโคโลมูอานี่ 90 ล้านยูโร แปเชตัดสินใจทุ่มเงิน 90 ล้านยูโรคว้ากองหน้าตุรกีทีมชาติฝรั่งเศสมาจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแล้วปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศยืนยันคว้าตัวรองดานโคโลมูอานี่กองหน้าจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาเสริมทัพด้วยค่าตัว 90 ล้านยูโรโดยเซ็นสัญญาเป็นเวลา 5 ปีก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเดี๋ยวนี้จะเป็นการย้ายสลับขั้วระหว่างโคโลมูอานี่กับทางอูโกเอกิติเก้หัวหอกดาวรุ่งของเปแอชเชแต่ว่าเอกิติเก้ตัดสินใจไม่ย้ายทีมจนทำให้มีกระแสข่าวว่าโคโลมูอานี่อาจจะชวดย้ายมาอยู่กับเปแอชเชด้วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเปแอชเชปิดดีลดึงตัวโคโลมูอานี่มาร่วมทัพได้สำเร็จทันเส้นตายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์พอดีนะครับ ฉูสละครับทางการเซบีย่าประกาศสัญญาเซคิโอรามอสคืนถิ่น หวนกลับสู่จุดเริ่มต้นสำหรับเซคิโอ รามอส ยอดปราการหลังเลือดกระทิงดุเซ็นสัญญาซบเซบีย่าอย่างเป็นทางการแล้ว ถือเป็นการคัมแบ็กสู่ต้นสังกัดแรกในอาชีพนักเตะในรอบเกือบ2ทศวรรษ เซบีย่าทีมดังจากศึกลาลิกาสเปน ประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวเซคิโอ รามอสเซนเตอร์แบ็กประสบการณ์สูงชาวสเปนิชที่คัมแบ็กสู่ถิ่นรามอนซานเชสพิตควรอย่างเป็นทางการแล้วปราการหลังวัย 37 ปีซบเซบีย่าแบบไร้ค่าตัวในฐานะแข้งฟรีเอเจนต์หลังจากที่หมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยเจ้าตัวจะลงปากกาสัญญากับเซบีย่าเป็นเวลา 1 ปี หรือว่าจะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2024 สำหรับรามอสถือเป็นคนเซบีย่าและเป็นเด็กปั้นของเซบีย่าโดยตรง โดยเจ้าตัวก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2004 ลงเล่นให้กับสโมสรไปทั้งสิ้น 50 นัด ทำไป 3 ประตู ซึ่งด้วยผลงานอันโดดเด่นตั้งแต่อายุ 19 ปีทำให้ยักษ์ใหญ่จากแดนกระทิงดุอย่างเรอัลมาดริดคว้าตัวไปร่วมทีมในปี 2005 และกลายเป็นกำลังสำคัญของราชันชุดขาวยาวจนถึงปี 2021 ก่อนย้ายไปร่วมก๊วนปารีสแซงต์แชร์กแมงยอดสโมสรจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศสแบบไม่มีค่าตัว สวัสดีชาวเซบียิสตาส วันนี้ถือเป็นวันที่พิเศษมากสำหรับผม ผมปลื้มมากๆเลย ในที่สุดผมก็ได้กลับบ้าน ผมตั้งแต่รอจะได้สัมผัสกับความรู้สึกที่ได้สวมเสื้อเซบีย่าและมีตราสโมสรอยู่บนหน้าอกเสื้ออีกครั้ง ข้อความบางส่วนจากรามอสที่กล่าวไว้ในคลิปเปิดตัวกับเซบีย่าทั้งนี้มีรายงานว่ารามอสได้ปฏิเสธค่าจ้าง 11 ล้านยูโรหรือประมาณ 418 ล้านบาทต่อปี จากกาลาตาซาราย และ 20 ล้านยูโรหรือประมาณ 760 ล้านบาทต่อปี จากอัลอิติฮัดเพื่อกลับมารับค่าเหนื่อยเพียง 1 ล้านยูโรหรือประมาณ 38 ล้านบาทต่อปี กับสโมสรเซบีย่านะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ